Good morning students how are you I'm teacher s u t ิลัยยิ่งช today I would like to talk about interrogative sentence interrogative sentence วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการทำประโยคคำถามแล้วนะใน tense present tense กันค่ะเมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงคลิปก่อนก่อนพูดถึงบอกเล่าประโยคบอกเล่าไปแล้วประโยคปฏิเสธไปแล้ววันนี้เราก็จะมาเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่ง ของประโยคในภาษาอังกฤษค่ะ do you like dogs do you like dogs ประโยคคำถามเนาะเห็นเครื่องหมายคำถามนี้คือคุณชอบสุนัขใช่ไหมคำตอบที่ได้คือใช่หรือไม่ใช่คะ่ะเราเจอคำถามแบบนี้นะต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ I like dogs. I like dogs. อันนี้คือประโยคโครงสร้างก็คือ subject ใช่ไหม verb to like verb ในภาษาอังกฤษมีหลายตัวในที่นี้คือ verb to like แล้วก็ object อชอบชอบอะไรนั้นคำนามที่ตอบคำถามว่าอ,อะไรของ verb เช่นกินกินอ,อะไร เขียนเขียนอะไรตีตีอะไรนั่นคำตอบของคำกริยาที่ตอบว่ากินอะไรตีอะไรนะคะเราเรียกว่าออบเจกต์นะคะกรรมค่ะนะภาษาไทยคือแปลว่ากรรมค่ะ I don't like kangaroos. I don't like แคนแก o นะคะนี่ก็คือประโยคปฏิเสธใช่ไหมคงสร้างมันล่ะ subject เหมือนเดิมดูกับ not เป็น verb ช่วยช่วยให้ความหมายว่าไม่ในประโยคปฏิเสธ like ก็คือ verb to like นั่นเองนะคะทวน Kangaroo ก็ยังคงเป็น object เหมือนเดิมเขามาตอบคำถามว่าไม่ชอบไม่ชอบอะไรนั้น Kangaroo คือสิ่งที่ไม่ชอบ เป็นกรรมค่ะโครงสร้างของ present simple tense นะคะ subject บวก verb ช่องที่1บวก object i like dogs แล้วจบประโยคด้วย full stop นะมันประกอบไปด้วย4ส่วนด้วยกันมีประธานมีส่วนของกริยามีส่วนของกรรมแล้วก็มี full stop เพื่อบ่งบอกว่า ประโยคทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเนื้อความมันจบลงแค่นี้ทนี้ถ้าต้องการเป็นประโยคปฏิเสธทำอย่างไรโครงสร้างก็ง่ายๆก็เอา don't มาแทรกนะหน้า verb แท้ก็จะเป็น i don't like dogs อย่าลืม full stop นะคะทีนี้ถ้าประธานเป็นเอกพจน์เป็น Singular าละ่ะเราจำได้เนาะว่า เวลาเราจะแต่งประโยคที่มีประธานเป็นซิงค่าเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่าคำกริยามันจะมีการเปลี่ยนหน้าตาใช่ไหมเพราะ,ะนั้นเมื่อเป็น he มันจะ like อย่างนี้ได้ไหมคะไม่ได้ค่ะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ like s dogs น,นี่คือประโยคบอกเล่าแล้วถ้าเป็นประโยคปฏิเสธใช้ don't เข้ามาแทรกกลางระหว่าง he ในส่วนของประธานกับ เวิรได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้ค่ะเพราะ don't มันใช้กับประธานกลุ่ม plural เท่านั้นเป็นอะไรล่ะคะก็เป็น d o e s ึ่ค่ะพอเป็น d o e ซึ่แล้วเนี่ยมันมีเสียง s ให้แล้วนะ d o e s n ่มันช่วยสร้างเสียง s ให้แล้วนอกจากมันจะให้ความหมายว่าไม่แล้วนะไม่แล้วมันยังให้ความให้เสียง s อีกหาด d งหาก das. ดัซซนะย่อเป็นดนะั s ซึนดั s กับ not ย่อเป็นดัพซานนั้นเมื่อมันมีเสียง s ให้แล้ว like ที่เติม s ก็ไม่ต้องออกเสียงซ้ำอีกนะเดี๋ยวมันจะยืดยาวออกเสียง s ตลอดประโยคเลยเหนื่อยนะเขาก็บอกว่าก้กลับไปเป็นช่องที่หนึ่งธรรมดาธรรมดาเหมือนเดิมนะก็เรียงรูปใหม่ว่า he does n t like dogs นะักนะเรียนส่วนมากก็จะผิดตรงจุดนี้เวลามีเวริรช่วยดัซซึนแล้ว like ก็ยังมี s เหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยนนะไม่ไม่ยอมเอาออกนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าคนที่จะเรียนภาษาอังกฤษได้อย่างรวดเร็วและและเก่งนะรวดเร็วและเก่งเนี่ยก็คือต้องหัดสังเกตเป็นเบื้องต้นก่อนค่ะมองความแตกต่างของประโยคได้เป็นคนช่างสังเกตอันเนี้ย วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าลักษณะคุณลักษณะคุณเป็นแบบนี้คุณเรียนได้อย่างรวดเร็วแน่นอนแล้วก็ทักษะการเรียนรู้ด้าน,นี้ช่างสังเกตเปรียบเทียบแล้วก็แยกแยะได้เป็นคนละเอียดคุณเรียนรู้ได้เกือบทุกวิชาและค่ะนะไม่เฉพาะวิชาภาษาอังกฤษประปโยคคำถามค่ะ do you like dogs do you like dogs โครงสร้างมันมีอะไรบ้างมันก็มี verb to do ใช่ไหม เ e r ร to do มันก็มี2ตัวนะถ้าเป็น do ก็จะเลือกใช้กับกลุ่มประธานที่เป็น plural นะในที่นี้ประธานคือ you ใช่ไหมนั้น you ก็เลยใช้ do เป็นกริยาช่วยแต่ถ้าประธานไม่ใช่ you ละ่ะเป็นกลุ่มของ singular ละ่ะต้องใช้คู่กับ d เพมาพ d o e s ใช้คู่กับประธานกลุ่ม singular โครงสร้าง do you like dogs นะมี v e r b to do ขึ้นต้นประโยค you ก็เป็น subject ใช่ไหม like ก็เป็น verb to like ส่วน docs ก็เป็น objects นะคะเครื่องหมายคำถามอย่าลืมนะคะประโยคคำถามถ้าขาดเครื่องหมายคำถามมันก็จะไม่สมบูรณ์ค่ะ question mark นั่นเอง uh, do you understand เข้าใจไหม do you understand เข้าใจไหมโครงสร้างประโยคคำถามมันขึ้นด้วย verb to do ก่อนแต่จะเป็น do หรือ does ขึ้นอยู่กับว่า subject ที่ตามมานั้นเป็นกลุ่มอะไรถ้าเป็นกลุ่มของ plural ใช้ดูค่ะถ้าเป็นกลุ่มของ singular ใช้ d a s ค่ะส่วน verb จะใช้ verb ตัวเดียวกันเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันก็คือไม่เปลี่ยนแปลงนะคะลองมาดู do you like wolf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  ถ้าให้ดีต้องบอกว่า do you like wolf เพราะคำถาม yes no เนี่ยเราจะมีการขึ้นเสียงสูงที่ท้ายคำนิดหน่อยก็จะเป็นว่า do you like wolf เราจะไม่ออกเสียงว่า do you like wolf นะคะแล้วคนฟังก็จะรู้ด้วยถ้าเสียงสูงเวลาเป็นคำถามปุ๊บเออคำถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่ตอบใช่กับไม่ใช่นะคะ do they like pizza do they like pizza เราไม่พูดว่าดูเดไลฟ์พิซซ่าไม่พูดนะเสียงจะสูงนิดนึงขึ้นเสียงสูงนิดนึงดูยูไล i ์พ p ซ z ่า Do you speak EnglishDoes he buy SomtamDoes Mali like her jobDoes it eat its bones มี S เนี่ยก็คือของมันนะแสดงความเป็นเจ้าของมันชอบกระดูกของมันไหมคำถามถามว่า do you like wolf คำตอบต้องเป็นอะไรก็มีให้เลือกสองช่องทางถ้ามันใช่หมาป่านะตอบ yes ใส่ดูถาม you ถามคุณชื่ออะไรฉันชื่อนั่น ถามคุณชอบไหมชอบฉันชอบอ่ะถามยูตอบ i อะถามยูไม่ได้ตอบยูนะถามยูตอบไอเพราะคนที่ก็ถามก็ถามเรานะเพราะนั้นเราก็ใช้ตอบนามแทนตัวเองว่า i ตอบรับคือ yes อ่ะถามถามว่าชอบไหมชอบตอบ yes ถามยูตอบไขึ้นต้นได้ดูตอบได้ดูค่ะไม่ชอบตอบ no ค่ะถามยูตอบไอขึ้นต้นด้ดู ตอบด้วยดูทีนี้ no จะคู่กับ not นะ no จะคู่กับ not เสมอ no i do ไม่มีนะคะ no จะคู่กับ not เพราะนั้นเมื่อดูกับ not อยู่ใกล้กันก็สามารถย่อเป็น don't no i don't do they like pizza do they like pizza พวกเขาทั้งหลายชอบพิซซ่าไหมชอบไหมทนี้คือชอบกินนั่นแหละนะถ้าชอบตอบ yes อ่า yes ถ้าไม่ชอบตอบ no yes ถามอะไรถาม d ตอบ d อ่ะมี u เท่านั้นที่ถาม y o u ตอบ i นะนอกนั้นสรพนามตัวอื่นถาม y o u ตอบ i ถาม d ตอบ d เออมีอีกตัวหนึ่งถาม v อ่า v ก็ได้ค่ะสมมติว่า u ในที่นี้คือเขาถามเรากับเพื่อนเงี้ยเราก็ตอบ yes we do อันนี้นได้ค่ะแต่ถ้าเป็นตัวอื่น ถามตัวไหนก็ตอบตัวนั้นนะ Do they like pizza? Yes, they do. ถามว่าชอบพิซซ่าไหมชอบตอบ yes ถาม they ตอบ they ขึ้นต้นด้วยดูลงท้ายด้วยดูไม่ชอบล่ะไม่ชอบก็ตอบ no ถาม they ตอบ they ถาม do ตอบดู no คู่ not ย่อเป็นนะ อยู่ใกล้ดูย่อเป็นดูกับ not ย่อเป็น don't นะดูกับ not ย่อเป็น don't no they don't do your friends like English do your friends like English mm hmm. เพื่อนของคุณชอบวิชาภาษาอังกฤษไหมสังเกตว่าเพื่อนเนี่ยมันเติม s แสดงว่ามันเป็นกลุ่มของ plural นะคะแล้วเราตอบ เวลาเราตอบเราต้องใช้สรรพนามแทนกลุ่มของเพื่อนๆของคุณมากกว่าหนึ่งคนใช้อะไรใช้ they นะคะถ้าชอบพวกเขาทั้งหลายเพื่อนของคุณนะ่ะชอบวิชาภาษาอังกฤษตอบ yes your friends ใช้สรรพนามแทนว่า they ถามดูตอบดูถ้าไม่ชอบตอบ no your friends นะคะ your friends เพื่อนของคุณใช้สรรพนามแทนว่า they นะ ามดูตอบดูแล้วโ no, นคู่กับน็อตด้วยโ no, นขณะโนขนาบข้างกับน็อดดูกับน็อตย่อเป็นโด t นะคะเอาละค่ะมาดูฝั่งของซิงเกิล่าบ้างเวลาเป็นคำถาม does he like ส้มตำถ้าชอบชอบส้มตำก็ตอบ yes ถาม he ตอบ he ขึ้นต้นด้วย does ลงท้ายด้วย does ไม่ชอบตอบ no ถาม he ตอบ he ขึ้นต้นด้วย d a s ตอบ d a s โ no คู่กับ not เมื่อ d a s อยู่กับ not ย่อได้เป็น d a s ซึนนะ d a s ซึนนะคะ Mary like her shop มาริชอบงานของหล่อนไหมเนี่ยถ้าหล่อนชอบตอบ yes นะแล้วแทนสรพพนามแทนมาริมาริฟังดูก็คือเป็นผู้หญิงใช่ไหมก็ใช้ she ขึ้นต้น does ลงท้าย does เหมือนกัน yes she does ถ้าไม่ชอบนะไม่ชอบ no มาลิแทนด้วย she ขึ้นต้นใน does ลงท้ายด้วย does no คู่กับ not นะนีบคู่เลยหัวเป็น no หางเป็น not นะคะหัวเป็น no หางเป็น not เอิน does กับ not มันย่อด้วยกันได้มารวมตัวกันได้ก็เป็น doesn't no she doesn't Does it like its friends? Does it like its friends? เวลาเรานำสุนัขของเราไปเที่ยวบ้างอ่ะไปเจอพวกสุนัขตัวอื่นๆของเพื่อนบ้านบ้างอ่ะบางตัวก็ไม่ชอบเห่าใช่ไหมบางตัวก็หืมกระดิกหางชอบมาชอบไปเล่นกับเพื่อน <c oughs> ๆก็เลยถามว่าหมาของคุณเนี่ยประมาณว่าอิดเนี่ยคือหมานะด็อกนะคะหมาของคุณมันชอบบรรดาเหมือนหมาเพื่อนๆเหมือนหมาไหมถ้ามันชอบ yes it does uh, yes ถาม it ตอบ it ขึ้นต้นด้วย d a s ลงท้ายด้วย d a s อย่าลืม full stop นะคะปฏิเสธ no it ถาม it ตอบ it กึนต้นด้วย d a s ลงท้ายด้วย d a s no หัวท้ายเป็น not นะหัว no หัว no บอกงี้เพื่อจะเผื่อจะจำได้หัว no ท้าย not นะหัว no ท้าย not นะ no กับ not ด้าสกับน็อตอยู่ใกล้กันย่อได้เป็นด้าซึนด้าซึนเออนิดนึงเผื่อลืมไอ้เยอ่าแล้วเห็นเครื่องหมายคอมมาไหมคะเป็นการขั้นนะคะเป็นการขั้นว่ายังไม่จบประโยคมีต่อนะ no แล้วคอมมาขั้นยังไม่จบมีคำพูดต่อคำพูดต่อคือ No แล้วก็พูดต่อว่า h e d o e s n t นะเครื่องหมายคอมมามีด้วยนะคะอย่าลืมนะเป็นคนละเอียดนะคะภาษาอังกฤษ ควนี้ก็มา exercise fill in the blanks to make them complete sentences fill in the blanks to make them complete sentences นะ fill in ก็คือเติมทำให้เต็ม blanks ก็คือช่องว่าง make คือทำทำอะไรอะ่ะทำให้พวกมันทั้งหลายอ่าช่องว่างทั้งหลายนี่แหละเป็นประโยคที่สมบูรณ์ complete แปลว่าสมบูรณ์ sentences แปลว่าประโยค เราเรียน present tense อยู่นะเราพูดถึง present tense อยู่นะอย่าไปคิด tense อื่นนะคะ,ะถ้าเป็นคำถามก็จะมี verb to do เข้ามาช่วยอย่างข้อหนึ่ง number one ใช้ do หรือใช้ดัสและตามด้วย you like fox อชอบสุนัขจิ้งจอกไหม fox ต่อไป number two คำถามใช้ do หรือ o e s subject เป็น he he like green curry green curry green แปลว่าเขียวสีเขียว curry แปลว่าแกงแกงที่มันออกสีเขียวๆคนไทยเรียกว่าแกงเขียวหวานจะเป็นเขียวหวานหมูเขียวหวานไก่เขียวหวานปลาก็าแล้วแต่ green curry with chicken แกงเขียวหวานไกอ่อ่แล้วแต่ก็ให้ตั้งคำถามเนี่ยให้เติมลงไปอะจะใช้ดูหรือใช้ d ัส s นะว่าเขาชอบแกงเขียวหวานไหม number t does อ่าอนี้ใช้ does ใช่ละเพราะนั้น does เนี่ยถายสิว่าประธานตัวต่อมาน่าจะใช้อะไร does eat meat eat แปลว่ากินใช่ไหมคะ meat แปลว่าเนื้ออนะ เนื้อในนี้คือเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไรก็ได้นะคะมีชในที่นี้คุณกินเนื้อไหมใช้คุณได้ไหมใช้เขาได้ไหมใช้มันได้ไหมลองเอามาใส่ดูนะคะ do you play คุณเล่นไหมประโยคคุณเล่นไหมนี้มันมันยังไม่สมบูรณ์อะ่ะเติมให้หน่อยสิว่าคุณเล่นไหมแล้วมันน่าจะตอบด้วยอะไรเนาะถ้าตอบรับ yes she แล้วควรจะเป็นอะไรถ้าต่อปฏิเสธ no I ต่อมาควรจะเป็นอะไรอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราลองไปเติมท้ายมานะคะเติมให้มันสมบูรณ์ว่าใช่หรือไม่ใช่ถามคำถามได้หรือเปล่าก็จะเป็นการเช็คตัวเองการทำแบบฝึกท้ายบทเป็นการเช็คตัวเองทาไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูแล้วค่อยมาทำใหม่ได้ค่ะโอเควันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ Goodbye ค่ะ